ครับสวัสดีท่านนายให้ความสำคัญแล้วก็เห็นความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทยเองนะครับ ในวันนี้เราได้เป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีนะครับจริงๆบริษัทเราไฮกราวเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 2011 นะครับเราเคยเป็น 20 ปีก่อนหลายๆคนถามว่าแข่งยนต์ชนะแล้วไปไหน เราอยากเปิดบริษัทที่เป็นหุ่นยนต์ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2003 แล้วก็สุดท้ายไปคว้าแชมป์ที่ประเทศจีนนะครับ World Cup 2008 มาได้ครับจริงๆโดรนการเกษตรเนี่ยมีการใช้เพราะว่า มันลดการสัมผัสสารเคมีโดยตรงแล้วก็ ทำงานได้เร็วกว่าคนมากนะครับแต่ว่าโดรนที่เกษตรกรใช้อยู่ทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโดรนที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศต่างประเทศนะครับเราได้รับรางวัล3รางวัลด้วยกันคือ Design Excellence Award นะครับ Prime Minister Award รับจากมือท่านนายกเลยแล้วคนประเทศญี่ปุ่นนะครับโดรน2ลำเนี่ยเป็นโดรนแท้ฝีมือคนไทย 100% ก็คือตั้งแต่ออกแบบเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ประกอบผลิตในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถต่อยอด ไปยังเทคโนโลยีอื่นที่สามารถช่วยยกคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ได้นะครับลำดับต่อไปเนี่ยคุณพัชระจะเป็นคนอธิบายแนะนำตัวโดรนการเกษตรให้กับคณะท่านนายกรัฐมนตรี
ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับโดรนตัวเล็กเนี่ยก็จะมีน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ 10 ลิตรนะครับตัวใหญ่อยู่ที่ 23 ลิตรนะครับก็ทั้งสองตัวเนี่ยเราออกแบบให้มีขนาดที่มีขนาดเล็กขนาด compact เมื่อเทียบกับขนาดบรรจุของตัวโดรนเองนะครับดร.ศิริชัยแจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่าเราออกแบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ ด้วยคนไทยทั้งสอง unit เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมกีดขวางมันก็สามารถที่จะหยุดและในอนาคตก็หวังว่ามันจะสามารถที่จะเลื่อนหลบสิ่งกีดขวางนั้นได้นะซึ่งทางทีมพัฒนาก็กำลังทำอยู่
ตอนนี้โดนแล้วที่ถอยหลังไม่ยกขา
ใน
พูดเลยนะเนี่ย
นอกนั้นเนี่ยเรา ตรงกลางเนี่ยจะเป็น ก็โดรนตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับละอองน้ำได้ สำหรับโดรนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการใช้งานเนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ การคืนทุนที่เร็วมากนะครับ ส่วนใหญ่ ก็มี